ก็บอกว่าแบบอยากได้ใครต้องได้
ใช่ตูมอยากได้ใครต้องได้ก็มีเงินสวยด้วยทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยมันมีความมั่นมันน่ามันโหนกมันยังไงไม่รู้อะพี่อ่านคือตูมจำได้ว่าตูมชอบคนไหนตูม DM ไปขอเขาเลยนะ
ขออะไร
ขอทุกอย่างที่ขอได้
จริงเหรอ
ไม่ใช่อ่ะถามจริงๆนะอยากรู้อ่ะ
ครับ
สมมุติว่าเป็นพี่ก็แล้วกันสมมติว่าพี่เป็นนายแบบหล่อมากเลยเราไม่รู้จักใช่ไหมเราไม่รู้จักเขาถูกป่ะ
คือเราอะไม่รู้
ใครก็ไม่รู้เลยบอกอุ้ยชอบคนนี้ก็
เรา
DM เลยอย่างนี้เลยเหรอ
ถูกพี่ชอบนะ
อืม
อย่างนี้เลยเหรอเปิดตัวอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ กินข้าวกันไหม
อ่า
ไม่สะดวกครับแล้วสะดวกช่วงไหนผมไม่ว่างเลยครับว่างช่วงไหนเอาคิวที่ว่างมารถตู้ตุ้มไปรับเขาที่หน้าบ้านได้เลยครับตุ้มอย่างนี้แล้วถ้าตุ้มจะเอา
โอ้โห นี่อีกนิดนึงจะคุกคามแล้วนะ
คือจริงพี่ตุ้มถึงขนาดที่ว่าสมมติว่าตุ้มชอบแบบในแบบเกาหลีท่านหนึ่ง
อ่ะ
อ่า
ค่ะ
ตุ้มจัดรายการเนี่ยจัดรายการอยู่ตึกแล้วเนี่ยเสร็จ 10 โมง
ค่ะ
ไฟล์ตุ้มบินตอนเที่ยงเลยต้องไปถึงสนามบินเพื่อบินไปกินข้าวกับเขาแล้วก็บินกลับมาอย่างนี้เลยครับ
ว้าวก็
อ๋อแปลว่า DM International Worldwide เลยเหรอ
โอ้โหโซเชียลมันไปได้ทั่วโลกอยู่แล้วอเมริกายังไปมาแล้วเลยนับภาษาแค่เกาหลี
เพื่อจะไปเจอเพื่อจะไปกิน
เพื่อจะไป เอาคนที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องได้เขา
ถ้าพูดตรงๆแปลว่าณวันนั้นคือเซ็กส์ล้วนๆ
ใช่ครับ
ตอนนั้นไม่รู้สึกเหนื่อยเหรอคะกับการวิ่งอยู่ตลอดเวลาว่าฉันต้องได้ฉันต้องชนะฉันต้องเอาสิ่งนั้นฉันต้องเหนือคนนี้
พี่อ้อย โคตรเหนื่อยเหนื่อยแบบเหนื่อยกว่าทำงานอีก
อ่า
แต่ณตอนนั้นไม่รู้สึก
ณตอนนั้นรู้สึกว่าเหนื่อยแต่รู้สึกว่าสนุกเราไม่ได้มีความมั่นคงกับสถานะหัวใจของเราเรารู้แค่ว่ามันเหมือนกับเราเห็นอะไรที่มันเป็นเทรนด์สวยๆงามๆเราได้มาครอบครองอุ้ยได้เสร็จแล้วโยนทิ้งเอาใหม่มาโยนอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย
เอา
อืม
ไปครับ
จริง ได้เก็บเงินบ้างไหมอะ
ไม่ครับเป็นศูนย์ครับตูมไม่เคยเก็บเงินตูมได้เงินมาสมมติว่าวันนี้ตูมมาถ่ายรายการตูมได้เงินมาสมมติตูมได้เงินมา 20,000 ตอนเย็นตูมเลี้ยงเหล้าเพื่อนเลย 10,000 ไม่ติดเพราะว่าเดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็หาได้
เคยใช้เงินเยอะที่สุดวันหนึ่งเท่าไหร่
ประมาณไม่น่าเกิน3 ล้านมั้งครับต่อวัน
ไว้
ต่อวันนะ
ต่อวันเหรอ
อุ้ยทำไมโห
ตกใจสิ
ครับเยอะเยอะเยอะจริงๆครับเยอะ
ค่ะไม่มีใครที่เป็นสติให้เราได้เลยล่ะค่ะเพื่อน
มีอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นเลย
ค่ะ
คุณสกุลตลาเทียนไพโรจน์ครับผม
ก็คือต้นหอม
ต้นหอม
ใช่พี่อ๋อมจะได้แค่พูดแล้วเป็นคนที่พูดแค่ครั้งเดียวด้วยพี่อ๋อมจะเตือนว่ามึงใช้เงินแบบนี้ได้ไงอะตูม
อืม อืม
มึงไม่เก็บเลยหรอแต่เราก็จะแบบ เงินกูไม่ใช่เงินมึง
ในวันนั้นตอนที่บอกว่างานวันเกิดฉันต้อง300คน เรามั่นใจเหรอคะเรารู้จักทั้ง300คน
เอาจริงไหมพี่ตูมไม่เคยมองวันเกิดตูมเป็นวันเกิดตูมมองวันเกิดเป็นธุรกิจ
อืม
ตูมมองวันเกิดตูมเหมือนเป็นอีเวนท์
ค่ะ
ที่ถ้าเกิดมาเยอะ value มันเยอะหมายถึงว่าพา margin มา
ฉันก็จะได้สื่ออย่างเงี้ยเหรอ
การ PR มันสูง
อ่ะการ
อ่
คนถ่ายรูปคนมาคือ
PR
า
ขอโทษนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าตูมไม่จริงใจกับการเชิญเพื่อนมานะ
แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่วิธีคิดที่ผิดนะ
อาจจะแบบมองแบบนั้นได้พี่
ถ้ามองในเชิงเรื่องของการ PR ก็
อืมอืม
ถ้าตูมมองแบบนั้นแต่ว่าสำหรับตูมคือทำไมตูมต้องมา PR ในจุดนี้สำหรับตูมอะตูมไม่จำเป็นต้อง
ค่ะค่ะ
PR ในจุดนี้ตูมควรไปสร้างความสามารถตัวเองและสร้างสรรค์ผลงานและ PR ผลงานสิไม่ใช่
ค่ะ
PR งานวันเกิดคือณวันนี้มันมาคิดได้อีกแบบหนึ่งมากกว่าแต่ว่าณตอนนั้นน่ะตูมรู้สึกว่านอกจาก
ค่ะ
PR ตัวเองแล้วว่ามันเหมือนสะใจเว้ยจากเด็กที่แม่งไม่เคยมีใครยอมรับจากเด็กที่แบบ อยู่ต่างประเทศแล้วนั่งจอแล้วนั่งมองหน้าจอว่าคนนี้เขาเป็นดาราแบบนั้นแบบนี้แล้วฉันอยากจะเป็นแต่ฉันเป็นไม่ได้สักทีอะครับ
อืม
วันนี้ ดาราพวกนั้นมางานฉันหมดเลย แต่งตัวตามธีมที่ฉันกำหนดหมดเลยแล้วแบบ
อ๋อ
เป็นงานวันเกิดที่ติดเทรนด์ Twitter ทุกๆปีเป็นงานวันเกิดที่มีอยู่ในหัวข้อข่าวทุกๆวันอะไรเงี้ยมันรู้สึกประสบความสำเร็จต่อให้ข่าวออกมาในเชิงบวกหรือลบก็ตามแต่เรารู้สึกว่าเราสำเร็จณตอนนั้นเรา success
จนบทเรียนเล่มใหญ่สุดที่โลกต้องสอนเธอ
ครับ
<laughs> เกิดอะไรขึ้นคะ
ก็คือโควิดซึ่งมาจากอะไรครับวันเกิดตูมนี่แหละ
ค่ะ อ่าอ่าค่ะ
เนี่ยฮะ
ซึ่งเป็นคลัสเตอร์ที่โด่งดัง มากแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยน
ที่สุดในประเทศครับ โห